สวัสดีจ้า แพรวาเฮ็ดหยัง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อู้
ซื้อหมึกมาตะหลายมื้อแล้วพี่น้อง
ซื้อปลาหมึกมา หมึกสายบ่
หมึกอิหยังเขาเอิ้น ข้อยก็บ่รู้
หมึกอิหยังหมึกกระดอง มาล้างหมึกออกพี่น้อง
อืม
เจ้าสิเฮ็ดหยังกินเถาะ
ข้อยสิตำน้ำจิ้มลวก
โอ้ลวก ลวกกับน้ำจิ้มเอ่อสามรสดิ อืม ล้างก่อน กับบรรยากาศ ช่วงแรงๆครับผม
วันหยุดหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย
ฮะ
วันหยุดหาแต่แนวกิน
วันหยุด <coughs> มื้อนี้หยุด มีอย่างเนี่ย ปลาหมึก
ปลาหมึกกับกุ้ง
กับกุ้ง อ๋อปลาหมึกกับกุ้งอ่ะ หมึกสาย เดี๋ยวแพรวาไปตำน้ำจิ้มแซ่บๆครับผมลวกเลยเนาะ ลวกหรือต้ม
ลวก
ลวกอ่ะนะ ครับผม ทุ่งนาทุ่งนา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง ล้างน้ำสะอาดแล้ว ผ่าเส้นกลางเส้นหลังเรียบร้อยครับผมกุ้ง อืม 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 อืม
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มากินตำนี่น้ำกันตำกุ้งกับตำปลาหมึก อันแรกว่าที่เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา เบิ่งแล้วกุ้งมันบ่สด เลยลวก ลวกแล้วมาตำ อยู่หลังบ้านพี่น้อง อยู่น้ำตรงไฮทงน้าพี่น้อง
ดำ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  ไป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 เร็ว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  ดำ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  มามามา
ฝนไหมเหรอ มาตะคำมาตกรถเด้พี่น้องฝน ทุ่มสองทุ่ม ทุ่มหนึ่งนี่พานี่เนี่ยเตรียมตัวเขานอนละ อืม มืออื่นส่งของเด้อจ้ะพี่น้อง อืม ฮะ นั่งอยู่ข้างนอกให้หน่อยฮ้อน ไป ผู้ใดสนใจ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ปลาร้าสับ ปลาส้ม ส้มปลาขาวน้อย ส้มไข่ปลาพี่น้อง ทักแชทเข้ามาได้เด้อจ้ะ มื้ออื่นเพื่อส่งของ มื้อนี้หยุด ซักเสื้อผ้าพี่น้อง เสื้อผ้าหลาย หยุดซักเสื้อผ้า มื้ออื่นก็ขายของ ส่งของคือเก่าจ้ะ ฝนมาแล้ว
เออไล่เลย ไล่เลย
ช่วงนี้ไปทางไหนกัน ระวังเลยเด้อพี่น้อง โควงโควิด ผู้ใดบ่ออกไปไสกะสั่งปลาส้มสั่ง ปลาร้าสับเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวไปตุนไว้เด้อจ้ะ
ไล่เลย
ส้มปลาขาวน้อยส้มไข่ปลาปลาร้าสับแบบสุกแบบดิบพี่น้อง เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวปลาส้มจ้ะปลาส้มมีแต่ปลาตะเพียนกับปลาจีน ผู้ใดสนใจค่ะสั่งได้จ้ะ เผ็ด
อิ่มหรือเปล่า หิวเลยด้วยนี่
ฝนมาแล้ว
เออไปก่อน กินบ่หมดจ่อยพี่น้องเดี๋ยวตาหน่อยสังหารต่อไปก่อนสวัสดีครับ